รู้หรือไม่ หนังไทยที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่หนังรัก ไม่ใช่หนังผี แต่มันคือตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้ง 6 ภาค ใช้ทุนสร้างรวมกันสูงถึง 700 ล้านบาท จัดเต็มทุกฉากสงคราม องค์ประกอบโบราณ และถ่ายทำนานกว่า 3 ปี รองลงมาเป็น 2022 สึนามิ วันโลกสังหาร หนังภัยพิบัติที่ไทยลงทุนถึง 160 ล้านบาท แต่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามีหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ต่อมาคือ พุทธประวัติ ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวจิตวิญญาณ ลงทุนไปกว่า 120 ล้านบาท เพื่อถ่ายทอดชีวิตพระพุทธเจ้า อีกเรื่องคือบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม 2 ภาคต่อสุดมันของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ใช้ทุนกว่า 100 ล้าน หนังไทยก็มีโปรดักชันระดับบล็อกบัสเตอร์นะคุณ แล้วคุณเคยดูเรื่องไหน คิดว่าเรื่องไหนคุ้มทุนสุด คอมเมนต์ไว้เลย แล้วรอคลิปต่อไปกับหนังไทยที่ลงทุนหนัก แต่รายได้กลับพังไม่เป็นท่า